สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Crypto News นะคะ ประจำวันที่ 6 กันยายน 2025 ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีเรื่องใหญ่ที่น่าสนใจมากจากสหรัฐอเมริกาค่ะ อาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องการเมืองไกลตัวนะคะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจครั้งนี้เนี่ยน่าจับตามากจริง ๆ ค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่ประธานาธิบดีทรัมป์กำลังขอให้ศาลสูงสหรัฐ ตัดสินอำนาจในการปลดเจ้าหน้าที่ระดับสูงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในหน่วยงานอิสระ ซึ่งเรื่องนี้มันสำคัญมาก ๆ เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าเบื้องหลังมันเป็นยังไง ทำไมมันถึงอาจจะเปลี่ยนกติกาที่ใช้กันมานานเกือบ100 ปีได้เลย
ครับผม
ประเด็นหลักเลยก็คือ ประธานาธิบดีทรัมป์ยื่นเรื่องไปที่ศาลสูงสุดของสหรัฐนะคะ
ครับ
ขออำนาจปลดคุณ Rebecca Kelly Slaughter ซึ่งเป็นกรรมาธิการจากพรรคเดโมแครตคนสุดท้าย ที่ยังอยู่ในคณะกรรมาธิการการค้าหรือ FTC นะคะ
ครับ การเคลื่อนไหวนี้ถือว่าเป็นการท้าทายต่อการเก่าแก่มาก ๆ เลยนะครับ ที่วางไว้ตั้งแต่ปี 1935 นู่นเลย
โอ้โห ปี 1935
ใช่ครับ ถ้าศาลเกิดเห็นด้วยกับทรัมป์ขึ้นมาเนี่ย อาจจะหมายความว่าอำนาจของฝ่ายบริหาร หรือทำเนียบขาวจะเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ ในการควบคุมหน่วยงานรัฐต่าง
ค่ะ งั้นเราขยายความตรงหลักการปี 1935 นี้หน่อยได้ไหมคะ ว่ามันคืออะไร
ๆ ได้ครับ หลักการนี้มันมาจากคดีดังเลยครับ ชื่อ Humphrey's Executor
อ๋อ ค่ะ
ตอนนั้นศาลสูงตัดสินว่ารัฐสภาเนี่ยสามารถตั้งกติกาขึ้นมา เพื่อคุ้มครองเจ้าหน้าที่ระดับสูงบางตำแหน่งได้นะครับ
ค่ะ คุ้มครองยังไงคะ
คือไม่ให้ประธานาธิบดีสั่งปลดได้ตามใจชอบ ต้องมีเหตุผลสมควรจริง ๆ เท่านั้น ซึ่งหลักการนี้แหละครับ เป็นเหมือนเสาหลักเลยที่ค้ำยันสิ่งที่เรียกว่า หน่วยงานอิสระ หรือ Independent Agencies ในสหรัฐ
แล้วหน่วยงานอิสระนี่เขามีความสำคัญยังไงคะทำไมต้องมีกรอบป้องกันจากการเมืองด้วย
คือแนวคิดหลักๆ ก็คือว่าหน่วยงานพวกนี้ต้องการความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมากๆครับ แล้วก็ต้องตัดสินใจโดยที่ปราศจากแรงกดดันทางการเมือง
อืม ค่ะ
เพื่อให้การกำกับดูแลมันนิ่ง มีเสถียรภาพ ไม่ใช่แบบแกว่งไปตามขั้วอำนาจที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อย่างเช่น ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ หรือแม้แต่ FTC เองก็ด้วย ซึ่งแม้ว่าศาลสูงชุดปัจจุบันเนี่ยจะเคยตีความให้ขอบเขตการคุ้มครองนี้มันแคบลงบ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่เคยมีครั้งไหนที่ล้มล้างหลักการ Humphrey Executor นี้ไปเลย
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้กลับมาที่กรณีของกรรมาธิการ Slaughter คนนี้ เรื่องราวมันเป็นยังไงมายังไงคะ ถึงได้ไปถึงศาลสูงได้
เรื่องมันเริ่มตอนที่ทรัมป์พยายามจะปลด Slaughter เมื่อเดือนมีนาคมนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเธอไม่ยอมก็เลยสู้คดี โดยอ้างอิงกฎหมายที่จัดตั้ง FTC ขึ้นมา ที่บอกว่าการจะปลดกรรมาธิการได้เนี่ยต้องมีเหตุผลเพียงพอจริง ๆ เช่น ประพฤติมิชอบร้ายแรงอะไรแบบนั้น
และศาลว่ายังไงคะ
ศาลชั้นต้นก็ เห็นด้วยกับ Slaughter ครับ ต่อมาศาลอุทธรณ์ก็ยืนตามคำตัดสินเดิมอีก ก็คือให้เธอยังอยู่ในตำแหน่งได้
อ้าว แล้วทางทำเนียบขาวทำยังไงต่อคะ
ฝ่ายบริหารของทรัมป์ก็เลยต้องยื่นเรื่องต่อศาลสูงไงครับ เหมือนเป็นยกสุดท้ายแล้วที่จะชี้ขาดเรื่องนี้
ซึ่งการยื่นเรื่องครั้งนี้มันก็ดูสอดคล้องกับท่าทีก่อนหน้านี้ของทรัมป์เหมือนกันนะคะ ที่เคยมีข่าวว่าพยายามจะปลดผู้ว่าการเฟดอย่างลีซ่าคุกด้วย แม้จะเป็นคนละกรณีกัน
ใช่เลยครับ มันสะท้อนแนวคิดของฝ่ายบริหารที่ต้องการให้ประธานาธิบดี มีอำนาจในการบริหารจัดการโดยตรงมากขึ้น แม้แต่กับตำแหน่งในองค์กรที่ออกแบบมาให้อิสระจากฝ่ายบริหารก็ตาม
อืม
ซึ่งจริง ๆ แล้วกลุ่มอนุรักษ์นิยมบางส่วนในสหรัฐ เขาก็เห็นด้วยกับแนวคิดนี้มานานแล้วนะครับ ว่าหลักการ Humphrey's Executor เนี่ยมันไปจำกัดอำนาจประธานาธิบดีมากเกินไป
แสดงว่าตอนนี้ก็เหมือนมีความเห็นต่างกันสุดขั้วสองฝ่ายกำลังงัดข้อกันอยู่
ถูกต้องครับ ฝ่ายบริหารทรัมป์ก็อ้างว่าศาลชั้นต้นเนี่ยไม่ยอมทำตามแนวทางเดิมของศาลสูง ที่ก่อนหน้านี้เคยตัดสินเพิ่มอำนาจให้ประธานาธิบดี ในการปลดผู้อำนวยการ CFPB หรือสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคทางการเงินมาแล้ว
ค่ะ แล้วอีกฝ่ายล่ะคะ
อีกฝ่ายก็ยังยืนยันครับว่าการมีหน่วยงานอิสระที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็เป็นกลางทางการเมืองเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นนะตามหลักรัฐธรรมนูญ เพื่อให้การบริหารประเทศและเศรษฐกิจมันมั่นคง
คำถามสำคัญที่สุดเลยนะคะ ตอนนี้คือ แล้วถ้าศาลสูงเกิดเห็นด้วยกับทรัมป์ขึ้นมาจริง ๆ กลับคำตัดสิน Humphrey's Executor ที่ใช้มาเกือบ100 ปีเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นคะ
นั่นแหละครับ คือจุดที่น่าจับตามองที่สุดเลยครับ ถ้าหลักการเกือบ100 ปีนี้ถูกล้มล้างไปจริง ๆ นะครับ มันจะเปลี่ยนสมดุลอำนาจครั้งใหญ่เลย ระหว่างฝ่ายบริหารกับหน่วยงานกำกับดูแลต่างๆ ในสหรัฐ
เปลี่ยนไปยังไงได้บ้างคะ
โอ้โห เปลี่ยนเยอะเลยครับ โครงสร้างการทำงาน ความเป็นอิสระ บทบาทหน้าที่ของหน่วยงานเหล่านี้ อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยครับ ในระยะยาว
โห เป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ ค่ะ ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะเนี่ย แม้จะดูเหมือนเป็นเรื่องกฎหมายการเมืองภายในของสหรัฐเป็นหลัก แต่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจระดับนี้ ก็น่าจะมีแรงกระเพื่อมตามมาไม่มากก็น้อยเลยนะคะ
แน่นอนครับ
สำหรับวันนี้เราก็ได้เจาะลึกถึงที่มาที่ไปแล้วก็ความสำคัญของการท้าทายอำนาจครั้งประวัติศาสตร์นี้กันไปพอสมควรแล้วนะคะ
ครับผม
ถ้าคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเรากันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานค่ะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญสำคัญในโลกคริปโต แล้วก็ประเด็นน่าสนใจอื่น ๆ ที่เราจะนำมาฝากกันอีกค่ะ
ครับฝากด้วยนะครับ
วันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ